ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เราอยู่กับคุณผู้ชม 50 ท่านในเช้าวันศุกร์ของตื่นมาคุย
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะทุกวันศุกร์เราสามารถมาเจอกันได้สดๆในรายการของเรา
ใช่
วันนี้มากินกันต่อเช้านี้
ใช่ โอ้โหเป็นเมนูเพื่อสุขภาพสุดๆ
เน้นสุขภาพ
เลยนะคะคือต้องบอกว่าใครที่รักสุขภาพเนี่ย
อยากกินสตรอเบอรี่
จะต้องไม่พลาดงานนี้ที่จะบอกเนี่ยนะคะ คือจะมีตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 9 มีนาคมนี้
อืม
เป็นงานดีๆสำหรับคนที่รักสุขภาพที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวง จัดงาน SALAD Festival 2016 นะคะ ที่เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง
ค่ะ เออ
เพื่อสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิโครงการหลวง
ค่ะ
ผักและผลไม้สด ผลิตภัณฑ์ดอยคำผลิตภัณฑ์แปรรูปค่ะ
คือในงานนี้นะคะ การจัดจำหน่ายผักสลัดสดๆ ครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยคู่กับน้ำสลัด7สี สูตรพิเศษจากทางโครงการหลวงนะคะ เฉพาะงานนี้เท่านั้นกิ๊บจะมีบอกเลยว่าสีอะไรคืออะไรบ้าง สีเหลืองเนี่ยทำจาก
อ่ะ
ฟักทอง
ครับผม
สีชมพูทำจากสตรอเบอรี่
อ่า
ครับ
ค่ะ
สีม่วงจากบีทรูทค่ะ สีเขียวนะคะจากมิ้นท์แล้วก็ใบสาระแหน่ สีน้ำตาลดำทำจากงาดำค่ะ สีส้มคือทำจากแครอทแล้วก็สีแดงทำจากมะเขือเทศค่ะ ผักและผลไม้เนี่ยนะโดนคัดสรรมาอย่างดีมาทำน้ำสลัดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีประโยชน์ล้วนๆ แล้วก็มีสรรพคุณในการรักษาสมดุลแล้วก็ช่วยซ่อมแซมร่างกายได้เป็นอย่างดีเป็น
อ่
นี่
อย่าง
า
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยประเภทแบบเนี้ยเดินเข้ามาถึงปั๊บผมกับแจ็คเห็นสมัยก่อนยังไงเดินหนีฮะ
ดี
อีเลยอีเลย
อีแบบตกใจว่ามันไม่อร่อย
เดี๋ยวนี้ชอบเนาะ หนูก็
ไม่
มันไม่
ชอบ
ชอบไม่ชอบผัก
โอเคแต่เดี๋ยวนี้วิ่งเข้าใส่เลย
นี่อันนี้มีประโยชน์มาก
ยังไงยังไง
อันนี้มีประโยชน์มาก
หนูก็ชอบ
ไหน
เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้แต่กินแล้วแบบช่วยบำรุงอะไรไม่รู้อะ
เอากินได้ไหมอะ
นะ
ลอง
เดี๋ยวนี้เนี่ยเด
อะไร นี่กินได้เลยเหรอ
กินได้เลย
ี๋ ยวนี้ขอบอกเลยว่าผมยื่นผักไปหาแจ็คเมื่อไหร่เนี่ยกินทุกทีเลย จริงๆ
โอ๊ย
เอาน้ำสลัดหน่อยไหม
จริงๆ
ฮะ
แจ๊ด
เอาน้ำสลัดหน่อยไหม
ไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาทำสลัดกันเลยดีกว่านะคะ
โอเค มา
ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเอาผักเนี่ย
เท
หลาย ๆ ชนิดเทลงไปเลยรวมกันเลยง่าย ๆ เลยนะคะ
พี่ย่าดูเป็นคุณแม่ทำให้ลิยากินหน่อยทำให้ลิยากิน
สลัดมันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะครับใส่มะเขือเทศ
ใช่อ่ะแล้วก็ใส่ผักรวมกัน
อ่ะ ต่อไป
ครับ
ใส่ไปให้หมดนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบผลไม้ก็ใส่ลงไปรวมกันเลย
ก็คือแค่ ใช่เมื่อกี้หนูแอบกินแล้วมันอร่อยมากเลย
แล้วเราจะเอาน้ำสลัดอะไรดีนะ
อะไรดีล่ะ
บีทรูท
สีอะไรดี
บีทรูทไหมบีทรูทสีน่ากินเชียร์
สีแดงแล้วกันบีทรูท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 
แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
สีม่วงไหมคุณ
คือถ้าน้ำเนี่ยมันยิ่งข้นเท่าไหร่ยิ่งข้นก็อาจจะต้องมีการคุมน้ำหนักกันเพิ่มมากขึ้นนะถ้าเกิดว่ายิ่งใสเนี่ยก็จะยิ่งดีนะครับ
สีม่วงจากบีทรูทค่ะ แต่บางทีข้นๆก็อร่อยไงหนู
นี่บีทรูทใส่ไป
มันแล้วแต่คนแล้วแต่คนบาง
ว่า
เลย
คนชอบกินข้นไงนะ
ใช่ใช่อุ้ยสีสวยมากเลยอะสีแบบ
นี่
ตายแล้ว ชอบจังเลยอ่ะ สีดีดี
นี่
ดูน่ากิน
ครับ
แจ็คมายืนถอดฟันอะไรตรงนี้เนี่ย
น่ากินเนาะ
รอชิมไงล่ะเมื่อกี้ไม่ได้ถอดฟันติดฟัน
แม้ พอ
ไม่แล้ว
เละเลย
ของกินมาถอดใหญ่เลย
น่าเกลียดมากอ่ะคือไม่ถอดตั้งแต่ก่อนเข้าอ่ะ แล้วก็แบบถอดเลย
จานอยู่ไหนครับจานครับ
อันนี้ครับจานนี้มีจานนี่ครับ
อ่ะใส่นี่เลยก็ได้
จริงๆแล้วจะบอกว่างานที่จะจัดขึ้นที่
มา
Central Plaza เนี่ยนะคุณผู้ชม Salad Festival เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของผักอย่างเดียว
ค่ะ อืม
แต่ว่ามีร้านอย่างเช่นเนี่ย
ใช่ มีบูธของดาราด้วยใช
อย่างเช่นซูชิเดนหรือว่าร้านต่าง่
ใช่
เราจะให้คุณกินสลัดไม่ใช่ซูชิ
อย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่ามีร้านค้าดารา
อ๋อจะตายให้คุณผู้ชมดู
ค่ะ
กว่า 50 ร้านเลยทีเดียว
ครับ
ครับ
ใช่
นะคะ
ผม
นี่คุณเอาสตรอเบอรี่ไปด้วยสิ ให้สตรอเบอรี่ให้ชิมด้วย นี่
เราให้คุณผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งเนี่ยมาชิมดีกว่าขอตัวแทนหนึ่งท่านได้ไหมเลือกแล้วมา
ผมเลือกแล้ว เดี๋ยวผม
คุณเลือกได้เหรอฮะ
ไปเชิญมา
เลือกแล้วอ่ะ
เราอยาก
เลย
คุณครับ
รู้ว่าสด
ใครเอ่ย
คนที่หุ่น firm สุดในนี้แล้วก็อยากจะเข้าโครงการกับเรานะครับ
อยากเข้าวงการด้วยอ่ะชอบตรงคำว่าอยากเข้าวงการ
ไปครับเบอร์ 46ครับ น้องเบอร์46
มาเลยมาเลยมาเลย
เขาเนี่ยอยาก
มา อันนี้เป็นน้องสาวของแอลลี่แชทหรือเปล่า
เข้า
เชิญเลย
พี่
ชื่ออะไร
60 Day
ครับเชิญเลย
แอลลี่แชทของเรา
Challenge
เออ อยากพาเขา
ชื่ออะไรค
เป็นคนทานผัก
เข้า
ะ
เก่งมากนะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออิ๋วค่ะ
น้องอิ๋ว
ชื่ออะไรนะคะ
อิ๋
น้องอิ๋
อิ๋วค่ะ
ว
วน้องอิ๋วมาจากที่ไหนเอ่ย
อิ๋ วกินผักเยอะๆลูกหน้าตาน่ารัก
อยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
อยู่กรุงเทพ
เออน่ารัก
หนูเป็นคนทานผักบ่อยไหมลูก
ก็ทานบ่อยอะค่ะ
หนูโกรธใครปะเนี่ย
เขาเขิน
อิ๋วน่ารักจังเลย
พี่
น้องอิ๋ว
อิ๋วเหมือนญี่ปุ่น
ก็คุยดีอ่ะ
เขิน
เลยอะ
อิ๋วเนาะ
คุยกับพี่ดีลูก
รู้ป่ะเห็นเขาแล้วเขาเหมือนอะไรเหมือนนางเอกที่แบบเรื่องไอ้ที่อยู่ไปเกาหลีอะที่แบบว่าตอนแรกอ้วนๆแล้วก็แบบ
เหมือน
อันหนูด่าเขาอ้วนแล้ว
แปลงร่างผอม ไม่ใช่แล้วก็ตอนหลังก็ผอมสวยน่ารักอะหน้าตาเขาน่ารักอย่าง
อ๋อใช่ใช่เหมือน
หน้าตาจิ้มลิ้มมา
นี้เลยอะ
อิ๋วชิมสลัดหน่อยไหม
ชิมสลัดหน่อยนะคะ
ชิมสลัดหน่อย
ชิมไหมลูก
นี่
อิ๋ว
ก่อนชิมหนูร้องเสียงนี้แป้น
เดี๋ยวก่อน
อ๋อไม่ใช่ช้างไม่ใช่
แจ็คคะ
แจ็ค
เดี๋ยวตอนหลังเลิกรายการนะคะใคร
ไปว่าเขา
โอเค
จะกระทืบแจ็คได้เลยค่ะ
ได้ พี่ย่าทำไมโหดจังเลยอะ
สนิทกันคนนี้
อ่ะกินหน่อยลูกลองสิ
อร่อยไหมอิ๋ว
เอาความเป็นจริงอร่อยไหมรสชาติเป็นไง
เอาจริง ดีไหม
อร่อยไหม
เปรี้ยวหรือไงรส
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
นี่
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
แล้วเป็นไง
อร่อยค่ะ
เออ
เพื่อสุขภาพ
พี่ทำให้เองเมื่อกี้นี่เราจิกหลังเขา
เป็น
ไหนชิมสิ
อยู่ตอนนี้ อร่อยใช่ไหมอิ๋วอร่อย
เลยไปยืนข้างหลังเลยนะไหนจะชิมบ้าง
อ่ะน้องอิ๋วไปทานต่อเลยค่ะ
ไปแล้วครับขอบคุณคุณอิ๋วมากครับ
ทานเลยสลัดเลยค่ะ
ขอบคุณอิ๋วด้วยนะ
คุณอิ๋วเชิญครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เชิญครับ
ขอบคุณนะคะ
อิ๋ว อิ๋วน่ารักอะเราชอบ
อ่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูเด็ดๆในงานที่มีนะคะข้างหน้านี้ที่เราเห็นอยู่นะก็จะยังมีซูชิด้วย
นึกถึงเพื่อน
ครับ
นะคะจากร้านซูชิเดน
ค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้ย
คือที่นำผักนะจากโครงการหลวงเนี่ยมาทำเมนูอร่อยๆแบบนี้แจ็คชิมเลยไหม
คุณลองชิมให้เราสักคำได้ไหม
ยินดีครับยินดีครับ
คุณรู้ไหมว่าผมเห็นซูชิแล้วผมอยาก
เอาที่ไม่อ้วนนะ
อันนี้แล้วกันไม่อ้วน
จะเป็นลมเพราะผมอยากกินมากแต่ผมกินไม่ได้
เอาไหม
คำหนึ่ง
ไม่ได้คนท้องห้าม
คำหนึ่ง
นี่นะครับ
ทานคุณทานได้
อร่อยไหมครับแจ็ค
อ้วน
อร่อยไหมอร่อยไหม
ได้ทีเลย
โอ
อร่อยอะ
สดอร่อย้มากเนื้อปลานี่หวานมาก
จริงเหรอ
คือมันลงตัว
นี่
จริงเหรอ
มีเขาบอกว่า
กินปลาเล็กแล้วกัน
มันก็เป็นข้าวกับปลาดิบนะแจ็คเนาะ
อ่ะ
ไม่แต่ปลาดิบมันอร่อยไง
อร่อยมากนะ
ครั้งเดียว
นี่บอกว่ามีมะเขือเทศแฟนซีด้วยอยู่ไหนเอ่ยมะเขือเทศแฟนซี
นี่
นี่
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
มะเขือเทศแฟนซี
ใช่ไหมคะเป็นแฟนซีสล
ใช่
ใช่
ัด
นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้น่ากินข้าวโพด
แค่นั้นยังไม่พอ
มี
สองสี
มีทูโทน
two-tone สลัด two-tone สลัด
ข้าวโพดสองสีอันนี้หนู
ข้าวโพด
ข้าวโพดสองสี
ชิมได้อันนี้หนูชิมให้
แล้วก็มี
ข้าวโพดสองสี
มี passion salad สลัดเสาวรส
สลัด เสาวรสนะครับคุณผู้ชมมีแซลมอนซูชินะแซลมอนซูชินี่แซลมอนซูชิ
ตาย นี่ แซลมอนซูชิ
นะครับแล้วก็มี spicy tuna roll
ค่ะ
มี
อันนี้อร่อย
นี่อร่อย
king roll โอ้อีกเยอะนะฮะอีกเยอะนะฮะ
อันนี้กินแล้วดีเนี่ยแต่
อันนี้คือ
อะไรนะ
ไม่รู้
อะไร
จริงๆอยากให้ใครรู้ข้อมูลเนี่ยกินแล้วช่วยอะไรสักอย่างโรคอะไรเนี่ยอันนี้ดี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดารากินเยอะ
ที่กินอ่ะ
ลองนะ
เหรอพี่บุ๋มปนัดดากินไหมเดี๋ยวค่ะมาแล้ว
นึกว่าจะลอง
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย